สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ SALEM TOWN เซิร์ฟนี้เล่นฟรีบนมือถือนะแต่ว่าถ้าใครจะเล่นบน PC ต้องไปขอ whitelist กับแอดมินที่ใต้คลิปนะครับในคลิปนี้มีกิจกรรมลอยกระทงมาแนะนำนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะและเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลอยกระทงเลยนะครับสำหรับการลอยกระทงนะครับมาลอยตรงนี้ได้เลยนะครับพื้นที่สีฟ้าๆนะครับที่เมืองด้านบนตรงนี้นะครับและตอนที่เราเข้าไปด้านในนะครับเราจะได้ยินเสียงเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปในพื้นที่สีฟ้ากันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูฟังเพลงก่อน
ดีเจโน้ต
มาฟังเพลงกันก่อนครับนี่ <laughs> เพลงโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเป็นเพลงสงกรานต์นั่นเองครับและกิจกรรมนี้นะจัดตั้งแต่ตอนที่ทุกคนเห็นคลิปตอนนี้เลยนะครับก็คือจัดตั้งแต่วันนี้จัดไปเรื่อยๆเลยนะครับและจะมีการลอยกระทงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการเก็บกระทงด้วยนะครับและก็จะมีการลอยโคมด้วยนะครับนี่กิจกรรมแบบไทยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลอยกระทงกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลอยกระทงกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ตอนที่ผู้คนลอยไปนะครับมันก็จะมีกระทงลอยไปแบบนั้นเลยนะครับโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผู้เล่นมากกว่า127 126 คนนะครับเซิร์ฟนี้คนเล่น100บวกๆตลอดเลยนะครับนี่ไม่เหงาแน่นอนนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับมีแก๊งเยอะมากเลยนะครับนี่ต่างสีนะครับนี่เลยเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลอยกระทงกันก่อนแล้วกันนะครับกด N เพื่อที่จะหยิบกระทงหยิบฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับแล้วก็กดตัว N นะแล้วก็ลอยกระทงเลยนี่ กดลอยกระทงไปครับนี่ตอนนี้เราลอยไปแล้วนะครับนี่เลยง่ายๆเลย และหลังจากที่เราลอยไปแล้วนะครับอย่าลืมพิมพ์ทับ AI ด้วยนะครับพิมพ์ทับ AI เพื่อที่จะจุดท่าทางนั่นเองครับก็คือมันเป็นท่าทางนั่นเองนะพอเราลอยไปแล้วนะครับมันก็จะมีกระทงลอยไปแบบนั้นเลยนะครับนี่เลยโอ้โหดูดิอย่างเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนั้นเราสามารถที่จะกลายเป็นเด็กเก็บเหรียญได้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> มีการเก็บกระทงด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดู <laughs> การเก็บเหรียญนะทุกคนน่าจะชอบนะครับนี่เห็นประจำนะครับลอยไปนิดนึงแล้วเขาก็ไปเก็บอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันมันจะอยู่ฝั่งนี้เลยครับกิจกรรมนี้โคตรเฟี้ยว กระโดดมา และตอนนี้เราก็จะกลายเป็นเด็กเก็บแล้วนะครับ <laughs> เด็กเก็บเหรียญนี่เลยไอ้กระทงที่เราลอยน่ะมันจะเป็นสายน้ำมาแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วเราก็กระโดดลงไปเลย <laughs> เพื่อที่จะเก็บเหรียญนั่นเองครับจากกระทงนะ และการเก็บเหรียญจากกระทงนะครับเราก็จะได้เงินมาจริงๆด้วยนะครับมันจะเป็นการสุ่มให้นะครับตั้งแต่50
ดีเจโน้ต
บาทถึงหลายร้อยเลยนะครับและเราจะได้ XP มาด้วยนะครับเหมือนกับเรามาทำงานงานหนึ่งเลยนะครับนี่เห็นปะผมได้มา60 บาทนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจุดเก็บหน่อยแล้วกันนะเผื่อได้ตังค์เยอะมากขึ้นนั่นเองครับนี่เลย
ดูคลิปกันจบแล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสรุป
เดี๋ยวเรา มาดูกันนะ
subscribe สีแดง
อันนี้ครับ
แล้วก็กดรูปกระดิ่งแบบนี้จะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ
รอบ2 ได้60เหมือนกันว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บเหรียญนั่นเองครับนี่เป็นเด็กเก็บเหรียญนั่นเองนะทีนี้ยังไม่หมดนะครับสำหรับกิจกรรมลอยกระทงในเซิร์ฟนี้นะครับเราสามารถที่จะขึ้นไปลอยโคมได้ด้วยนะครับลอยโคมแบบไทยๆนะครับแบบนี้ก็มีด้วยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลอยกันนี่เลย เราวิ่งมาตรงนี้ครับ มาซื้อ ของกับร้านค้าตรงนี้นะครับ พิมพ์ทับ BUY นะนี่เลย แล้วก็ซื้อโคมไฟไปนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อไปสัก2อันนะ เพื่อที่จะลอยให้ทุกคนดูนะครับนี่ราคาแค่200เท่านั้นนะครับนี่200เงินเขียวด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลอยกัน วิธีลอยง่ายมากเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับนี่เลยเลือกไปที่กระเป๋าด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกโคมไฟไม่ใช่ดิโคมลอย <laughs> ไม่ใช่โคมไฟ แล้วก็กดใช้เลยนี่กดใช้แล้ว มันก็จะลอยขึ้นไปนะครับนี่แบบนี้เลยนะ เราสามารถที่จะลอยไปได้นะครับ นี่เลยลอยได้หลายอันนะนี่เลยนี่ลอยได้เรื่อยๆครับดูดิว้าอย่างเฟี้ยวเลยนะครับเซิร์ฟนี้มีแบบนี้ด้วยนะครับนี่เลยถ้าใครเหงาๆนะครับ หรือว่าไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ ลองมาเล่นได้นะครับนี่ที่กิจกรรมลอยกระทงนะครับนี่เซิร์ฟนี้ไม่เหงาแน่นอนนะครับ เพราะว่าผู้เล่นอย่างเยอะเลยนะครับ เป็นร้อยนะคิดดูและต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตกปลาดาวกลางทะเลนะครับเซิร์ฟนี้มีปลาดาวให้ตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะ ให้เราเข้าไปในร้านตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือซื้อเบ็ดกับซื้อเหยื่อเหมือนกับเราตกปลานั่นแหละนะครับนี่เลยซื้ออยู่ตรงนี้เลยนะครับ เข้ามาซื้อเนาะหลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกมาด้านนอกนะครับ แนะนำให้ซื้อเหยื่อมาเยอะๆเลยนะครับ นี่หลังจากที่เราซื้อครบแล้วนะ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลยนี่วิ่งมาด้านหลังตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเรืออยู่นะครับสำหรับเรือพวกนี้นะขับฟรีเลยนะครับ ไม่ได้เสียตังค์แต่อย่างใดเลยนะครับเดี๋ยวเราเลือกสักลำแล้วกันนะครับลำนี้ลำนี้อ่ะเราเลือกลำนี้นะครับนี่เลยแล้วเราก็ไปกับเพื่อนได้พร้อมกันหลายๆคนได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปพร้อมเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วกันนะ กดสตาร์ทเครื่องรอนะนี่เลยนี่แล้วก็รอให้เพื่อนๆขึ้นเรือนะครับ ตอนนี้นะขึ้นเรือดิเพื่อนๆขึ้น <laughs> สมมติว่าเรือของเรานะครับ ได้เพื่อนมาแล้วนะครับแล้วก็ออกไปกลางทะเลเลยนะครับ นี่พอเราขับมานะครับ เราจะเห็นคาสิโนอยู่กลางทะเลนะครับ แต่ว่าไม่ใช่คาสิโนตรงนี้นะ เราต้องขับไปที่หลังคาสิโนนั่นเองครับ หรือว่าพื้นที่สีฟ้านะครับ เราเปิด map ดูได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้เราขับออกมานะครับ แสงไฟยามค่ำคืนช่างสวยเหลือเกินนะครับ นี่โอ้ยมีพี่คนนี้อยู่หน้าหัวเรือด้วยนะครับ อย่างเท่เลยอะทีนี้เราขับมาสักพักแล้วนะ ให้เราเปิด map ดูนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านี่ไงใช่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จอดนะกดจอดหน่อย แล้วก็ดับเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะหมดเนาะนี่เลยกด N นะดับเครื่องนะครับ แล้วเราก็วิ่งมาที่หลังเรือนะครับ นี่เลยแล้วก็ตกได้เลยนะ ก็เปิดกระเป๋าของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็ใช้เบ็ดได้เลยใช้เบ็ดใช้เบ็ดเบ็ดตกปลากดใช้ แล้วก็กด N นะในการตกนะครับ นี่เลยเรากดตกปลาไปนะครับ แบบนี้เลย และเราก็จะได้ปลาดาวมานั่นเอง และมันก็จะสุ่มให้เรานะครับ นี่เรามาตกดูได้นะครับ ท่ามกลางแสงเดือนนะครับ และในเซิร์ฟนี้เราสามารถที่จะให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ และเป็นอาหารโลมาด้วยนะครับ ผู้เล่นอย่างเยอะนะครับ เซิร์ฟนี้ดูดิ อันนี้เป็นจุดให้อาหารปลาโลมานะครับ ก็คือ เราต้องมาซื้อของกับตาลุงคนนี้ก่อนนะครับ ก็คือซื้ออาหารปลานั่นแหละนะครับ ราคา 15 บาทเท่านั้นนะครับ อย่างถูกเลย และการให้อาหารปลาโลมานะครับ เราก็แค่วิ่งลงไปหาโลมานะครับ แบบนี้เลย แล้วก็กด N นะ เพื่อที่จะให้มันนะครับนี่แหละต้องใกล้ๆตัวมันหน่อย ก็จะเป็นการให้อาหารปลาโลมานะครับ และเราจะได้ชิ้นส่วนโลมามาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ XP ด้วยนะ และชิ้นส่วนของปลาโลมานะครับ เราก็นำไปขายที่ตลาดได้เลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้ถ้าเราอยากติดต่อหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็พิมพ์ทับคอ911 นะแล้วก็พิมพ์เสร็จใช่ปะมันก็จะให้เราพิมพ์ตำรวจหมอหรือว่าแท็กซี่นะครับ เราก็เลือกเอานะครับ แล้วเราก็เรียกหน่วยงานนั้นมาได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เรียกแท็กซี่มาให้รับนะครับ นี่และทุกคนตอนนี้นะครับกำลังจะไปที่ผับนั่นเองครับ นี่ก็จะมีทางเข้าผับแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาเต้นกับเพื่อนๆได้นะครับ หรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ หรือว่าเรามาที่นี่นะครับ มันก็มีคนอยู่แล้วนะครับ ที่เต้นอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ไปเต้นกับเขาก็ได้นะครับเฟี้ยวๆนะครับเซิร์ฟนี้อ่ะก็สำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะ ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม